เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม พี่แซมสาแมทยังไม่ได้รับการประกันตัวออกมา แถมยังถูกทำร้ายร่างกายในเรือนจำ ถูกแกล้งและโห่ใส่จากผู้ต้องขังคนอื่น เพราะนึกว่าเขาเป็นเหตุที่ทำให้คนอื่นไม่ได้รับอภัยโทษ เจ้าหน้าที่ดูแลกันยังไงคะถึงได้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นจะหาความปลอดภัยในเรือนจำได้บ้างไหมคะ ยังมีปัญญากันอยู่บ้างไหมการดูแลความปลอดภัยของผู้ต้องขังเป็นหน้าที่ของพวกคุณที่ได้รับเงินเดือนจากภาษีของประชาชนนะขอทุกคนอย่าลืมคุณแซมนะคะ เขาไม่ควรต้องไปอยู่ในนั้นตั้งแต่แรก และยังประกันตัวออกมาไม่ได้เนื่องจากไม่มีสัญชาติซึ่งก็เป็นความผิดของรัฐมาตั้งแต่แรกมันทำไมคะ คนไร้สัญชาติไม่ใช่คนหรือยังไงทั้งนี้นางสาวปนัสยาได้แท็กเฟซบุ๊กกระทรวงยุติธรรม Ministry of Justice Thailand ประชาสัมพันธ์กรมราชทัณฑ์เพื่อทวงถามคำตอบอีกด้วยโพสต์เฟซบุ๊กที่เกี่ยวข้องต่อมานางสาวปนัสยาโพสต์ข้อความอีกว่าพี่แซมก็เป็นอีกคนที่ติดโควิดในเรือนจำทั้งความแออัดสุขอนามัยที่ไม่ดีและการป้องกันที่ทำเหมือนพอเป็นพิธีทำให้ผู้ต้องขังจำนวนมหาศาลติดโควิดกันจากปกติที่คนจ้างนอกจะเข้าไปเยี่ยมไปติดต่อก็ยากอยู่แล้วพอมีโควิดเข้ามาก็ทำให้ยากขึ้นไปอีกสำหรับทนายและญาติของผู้ต้องขังและได้ข่าวว่าจำนวนผู้เสียชีวิตในเรือนจำจากการติดโควิดมีถึง 41 ศพคลัสเตอร์ใหญ่ที่สุดในประเทศที่ไม่รู้ว่าตอนนี้สถานการณ์ข้างในเป็นยังไงบ้างพอข่าวโควิดในเรือนจำเริ่มเงียบไปก็เป็นห่วงคนข้างในจริงๆหนูขอแสดงความเสียใจกับญาติของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ